ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Stardew Valley นะครับ อันนี้ผมก็ทำ quest ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มุมล่างซ้ายนี่ก็ มรดกฟาร์มก็ไม่เคยหายไปไหน ได้ยินเสียงบางอย่างดังมาจากที่ไกลๆ อ่า ตอนนี้น่าจะหิน หินที่ทางขึ้นของฉาก cutscene เป็นฉากจบนะฮะ ก็น่าจะเปิดให้เราขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวผมก็ขอ ทำนี่แป๊บนึงนะครับ เอาแล้วแฟนผมไปไหนเนี่ย เฮ้ย ไปไหนกันนะ หืม หืม มีนกแก้วมา มาดูด้วยเหรอ วันนี้เป็นงาน Easter egg นะครับ เอาไงดี จะขึ้นไปก่อนหรือว่า อืม Easter egg เราเล่นบ่อยแล้วล่ะ ขึ้นไปดูฉากจบเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวขอดู ก่อนนะครับ เก็บของก่อน เพราะว่าวันนี้ถ้าเป็นฉากจบจริงๆ ผมก็จะ ขายของทุกอย่างนะครับ ที่ผมสะสมไว้ ไว้ขายโดยเฉพาะเลย ทั้งไวน์ทั้งแร่ต่างๆเนี่ยที่ผมสะสมไว้ แต่ตอนนี้แฟนหายนะ ไม่รู้ไปไหนไม่รู้ ห้องอะไรนี่ นี่เป็นห้องเก็บของนะฮะ ยังไม่มีของนะ นี่เป็น อ่า กล่องเปล่านะฮะ แต่งตกแต่งเพื่อความสวยงาม อืม ตอนนี้แฟนหายนะฮะ เอาละครับ งั้นตอนนี้เราก็ ขึ้นไปดูฉาก cutscene เอ่อ ฉากจบกันดีกว่าครับ อ่า สรุปว่าขึ้นจริงนะครับ ขึ้นได้จริง ก็มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงข้างบนเนี่ย เก็บก่อน ไม่โลภนะ ไม่โลภ จะมีอะไรรอเราอยู่ข้างบนกันนะ พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับ สาม สอง หนึ่ง let's go น่ะ จริงๆด้วย นางมารออยู่ข้างบนนะครับ ถึงว่าตื่นมาไม่เจอ สวัสดีที่รัก นี่นะ นี่ชื่อผมฮะ นี่สวยดีนะ อืม นี้นก ฉันแค่คิดถึงเรื่องหกเมื่อหกปีก่อนน่ะ เราผ่านอะไรด้วยกันก็เยอะ นี่ นี่ใช่ไหมล่ะ เราผ่านอะไรมา เราผ่านอะไรด้วยกันก็เยอะ นี่ ใช่ไหมล่ะ ประมาณนี้หรือเปล่า รู้สึกจะว่า จังหวะผิด แต่ดูนี่สิ เรามาไกลได้ไกลขนาดนั้น ขนาดไหน อืม การได้ยืนมองขอบฟ้าจากตรงนี้นี่รู้สึกได้ถึงความรู้สึกของตัวเองในใจเลยล่ะ ฉันดีใจที่ได้ออกไปประจนภัยตามที่ต่างๆ โดยที่มีเธอด้วยไงล่ะ อันนี้ พูดทำไมพูดไวอย่างเงี้ย จะ จะล่ำลากันแล้วใช่ไหม อย่าบอกว่าจะโดดลงไป เอ้า ไอ้โคบัสใช่ไหมเนี่ย โคบัสโดนอีกาฆ่าไปแดกนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คนแคระบินตามเลยเหรอ โอ้โห นึกว่าไล่ไล่กันอยู่ใช่ไหมเนี่ย อืม พ่อมดนะครับ ฮะ แม่มดนี่แทบจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อืม อุ้ย ยานอวกาศครับ ยู เอฟ โอ เพื่อนบ้านทุกๆคน อืม นี่แสดงว่าฉากจบ <laughs> อันนี้มันหมาที่มันอยู่หน้าบ้านอเล็กแล้วเนี่ย ไก่สีขาว ไก่สีน้ำตาล ไก่สีฟ้า ไก่สีดำ ไก่ทองคำ น้องสัตว์ทั้งหลาย เป็ดกระต่าย อืม ถ้าสมมติว่าจบไปแล้วมันมีจะมีอะไรปลดล็อกให้อีกไหมนะ เดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ นกกระจอกเทศ รู้สึกว่านกกระจอกเทศมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ไม่สู้หมู ปลา เดี๋ยวเดี๋ยว สองคนน่าจะปลาไหมเนี่ย <laughs> แคทฟิช ราวาเอล อืม ปลาที่ตกยากที่สุด สำหรับผมนะ น่าจะเป็น เลเจนด์หนึ่งนะ คิดว่าอันนั้นเอาแบบ เอ่อ อะไรนะ อุปกรณ์ตกปลาเขาเรียกว่าไม่ใช่เหยื่อ อีกหนึ่งเขาเรียกอะไรไม่รู้ ทุ่นเหรอ อ่า นั่นแหละ หายไปสามอันอะ ถึงจะได้มันอะ ตัวแมลง ผีคาร์บอน ตุ่นดุกกี้ ปูหิน กุราบาคูเดียม เนี่ยไอ้หน้าคนเนี่ย มันคืออะไรมันสควิดคิดเนี่ย สไปสไปเกอร์ไม่เห็นไม่เห็นเคยเจอตัวนี้อ๋อไอตัว กล่องปลอมๆเหรอ งูพิษเหรอไอตัวนี้เนี่ยมันเรียกงูพิษเหรอ แหมเอาตัวยาวเลยนะมึงอะ ไอไอกล่องปลอมก็อยู่นี่ว่ะไอตัวนั้นตัวอะไร ผีเม้นโฉแมงมุม แมงมุมกับหมึกนี่แบบน่ารำคาญมากเลย อืม นี่ก็คงจะถึง จบแล้วใช่ไหม เอายังอ่ะ อ่ะนี่แกรนป้านี่คุณปู่นะฮะ ช่างเป็นเส้นทาง ที่ยาวนานพอตัวเลย ในที่สุดคุณก็ท้าทายตัวเองสำเร็จแล้ว สมบูรณ์แบบอะไรเช่นนี้ อุบะ เราคอยเฝ้าดูอยู่ทุกฝีก้าวเลย และคุณก็ทำให้เราภูมิใจเอามากๆเลย โอ้ยกเดี๋ยวเดี๋ยวยกนิ้วกลางให้ผมหรือเปล่านะคุณปู่ กำหมัดนิ้วอย่างเงี้ยกำหมัดนิ้ว ทำไมคุณปู่ทำอย่างเงี้ยคุณปู่ อ่ะก็ จบแล้วนะครับ อือหือยังไม่หายนะ อ่ะนั่งสักที อ่ะ โอ้ โอเคงั้นเราไปเที่ยวงานไข่เนาะ งาน Easter Egg นะครับ มีอะไรขายไหมเอ่ยสตรอเบอรี่ อ่าฤดูร้อนเหรอ ฤดูร้อนผมว่าจะซื้อเอ่อ star fruit มาปลูก พร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว มา รู้จักผมไหมเนี่ยแชมป์ล่าไข่สามสมัยซ้อน ตอนนี้ถึงเวลาเด็ดของเทศกาลไข่นี่แล้วการล่าไข่ ใจเย็นเด็กๆเธอต้องใช้พลังงานในการค้นหาไข่ที่ซ่อนอยู่ให้มากที่สุดเพื่อที่จะได้รางวัลกลับบ้านเป็นที่ระลึก อืม ตอนนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว เริ่มนะใครได้ เอ้าผมวิ่งไปก่อนละ วิ่งออกไปเลย เก็บหนึ่ง นี่ เก็บสอง แจ๊ดแจ๊ด ไม่ได้ แจ๊ด เรามองไม่แล้ว สอง สาม นี่ตรงนี้ สี่ ห้า เฮ้ย ออกไม่ได้ ช่วยละทางตัน เดี๋ยว มีตรงนี้ มีปะ อุ้ย ทำไม อุ้ย หก เจ็ด แปด แปดละ แปดละ เก้า สิบ สิบเอ็ด อุ้ย เกือบ <laughs> ไม่ทันตรงนี้สิบสอง โอ้โห แค่นี้ก็ ทิ้งขาดแล้วครับผม ผมว่ามีใครจะ ได้ ได้ที่หนึ่งแทนผมแล้วเนี่ย ว้าว เธอพวกนี้สิ แม้ถ้าฉันสามารถทำให้เด็กๆอย่างพวกเธอมาเก็บขยะกันได้ กันให้ได้แบบนี้บ้าง เราคงจะได้เป็นเมืองที่ติดชายฝั่งทะเล อัญมณีที่สะอาดที่สุด อืม แล้วก็หัวเราะนะ และแล้วผู้ชนะเลิศในปีนี้ได้แก่ ตึงตึงตึง อนัทครับ นี่รางวัลเธอรับเลย อ่า ได้หนึ่งพันบาทครับผม อยากจะขิงแฟนอยู่ข้างๆเนี่ย เขาก็เป็นตัวเก่งเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเค อ่า นอนแล้วมา เก็บของนะ อืม งั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ฉากจบของเรา เอาละครับ สำหรับใครที่ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็สู้ๆด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ